ล่าสุดทุกคนคะอดีตตำรวจชื่อดังออกมาพูดถึงต้นข้าวสุปรียาในกรณีนี้แล้วเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะน้องต้นข้าวสุปรียาทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็เป็นกระแสไปหมดจนทางล่าสุดนี้ค่ะได้ไปเจออดีตตำรวจชื่อดังท่านหนึ่งนะคะได้ออกมาพูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียาว่าแบบนี้แอดมินได้ฟังมาก็เชื่อว่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียาคงได้ฟังกันแล้วใช่หรือไม่คะกับเรื่องราวนะคะก็คือของท่านเรวัต กลิ่นเกษรที่ทุกคนจะรู้กันเนาะกับอดีตตำรวจชื่อดังท่านนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรโอ้โหแฟนคลับเยอะแยะมากมายแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะได้ไปเจอมาเนาะท่านก็ได้มีการพูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียาหลากหลายช่องทางแล้วก็เห็นว่าท่านพูดมาก็หลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณขาแอดมินนำให้ทุกคนได้ฟังเพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันค่ะสำหรับเรื่องราวที่ท่านเนาะได้มีการพูดถึงเด็กคนนี้เนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับมีทั่วทุกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียามีแต่คนดังๆมีแต่คนแบบโอ้โหใครๆต่างรู้จักอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าอ่ะเหมือนกับว่าท่านเรวัตอย่างเงี้ยนะคะมาพูดถึงน้อง เอฟ ซี เพื่อนอย่างเงี้ยทุกคนคะก็ได้เห็นก็ได้รู้ว่าอ๋อน้องต้นข้าวขนาดท่านยังเป็น เอฟ ซี ยังรักยังแบบว่าดูฟังเด็กคนนี้อ่าไปตามเบิงกันนะไปตามฟังกันนะประมาณเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยเนาะก่อนอื่นนี้ค่ะให้ทุกคนนะคะไปฟังคำพูดนี้กันค่ะสำหรับท่านเรวัต กลิ่นเกษรที่ได้ออกมาพูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ่ะพร้อมแล้วนะคะทุกคนค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
เรื่องบุญเก่า อีกอันหนึ่งนะ ผมก็เปิดฟังอยู่เรื่อยนะครับน้องต้นข้าว น้องต้นข้าว นะครับ นักร้องผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เด็กกาญจนบุรี เมื่อก่อนเวลาผมกลับไปที่กาญจนบุรี ไปที่ไร่องุ่นหรือจะต้องไปซื้อผักซื้ออาหารนะครับน้องต้นข้าวก็ไปกับยายชีวิตลำบาก ชีวิตเด็กคนนี้ลำบาก ไปร้องเพลงเอาลำโพงไปตวงตั้งแล้วก็ร้องเพลงนะครับใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ให้รางวัล นะครับ ให้รางวัล นี่เราพูดแบบเพราะๆนะว่าให้รางวัลเหมือนดนตรีเปิดหมวกนะครับ ดนตรีเปิดหมวก ถ้าเป็นสมัยผมเนี่ย เขาเรียกว่าวานิพกนะครับ ถึงก็เป็นวานิพกเลยนะครับคือร้องเพลงตีกลับตีอะไรไปตามบ้านนะครับ เรียกวานิพกพเนจรเลยนะครับ น้องต้นข้าวร้องเพลงมาตั้งแต่เป็นเด็กเรียนอนุบาล หาเงินได้วันละนิดวันละหน่อยนะครับ พ่อแม่เขามีปัญหาครอบครัวแยกทางกัน ก็มาอาศัยอยู่กับปู่กับย่าปู่กับย่าแยกทางกันต้นข้าวก็มาอยู่กับย่า ย่าก็ทำงานแพรก็ต้องมาเลี้ยงหลานรับจ้างรีดผ้าเย็นก็มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่ง เอาลำโพงตัวไปร้องเพลง เสียงมันก็ไม่ดีไมค์มันก็ไม่ดีแต่ได้ครู โรงเรียนที่สอนครูก็เมตตา เอาเงินซื้อลำโพงลำโพงให้นะครับลงทุนให้น้องต้นข้าวมันเงินไม่กี่พันนะครับ อาจจะสี่สาห้าพันมั้งแต่ก็ถือว่าครูก็ไม่ใช่ว่ารวยนะนะครับ ร้องมาเรื่อยครับไปที่ตลาด เจเจริมทางรถไฟตรงข้ามสุสานสหประชาชาติ นะครับไม่นั้นก็ไปถนนคนเดินตรง หน้าเมืองอ่ะตรงหน้าเมืองตรงไอ้ที่ว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเขาจะมีถนนคนเดิน บางทีวันหยุดน้องเขาก็ไปร้องตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่งวันละร้อยสองร้อยนะฮะ พอมีพอกิน พอเดือนเมษา เดือนเมษาปีนี้ น้องเขาก็ไปร้องเพลง <coughs> ประกวด นะครับประกวด ชิงแชมป์ดวลเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับมา ได้เป็นแชมป์ห้าสิบสมัยติดต่อกันแต่ผมดูน้องเขาสไตล์เขา เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มาก คือนักร้องที่จะร้องเหมือนกับคุณพุ่มพวงคุณพุ่มพวงเป็นนักร้องอมตะนะครับ น้องจะละไม้คล้ายคลึงเอาเพลงคุณพุ่มพวงมาร้อง เออผมก็ว่าเนี่ยมันบุญวาสนาเก่าตอนนี้น้องเขาโด่งดัง แต่ว่า เด็กคนนี้ไม่เคยลืมตัวเลยนะ ว่าชาติกำเนิดเขามาอย่างไงเขาลำบากมาอย่างไง นะครับ
อ่าทุกคนคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับท่านเลวัตเนาะที่ออกมาพูดนี่แหละกว่าจะเป็นต้นข้าวเนาะไปลองเพลงเนาะไปกับยาสองคนจังสิทุกคนค่ะถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่แล้วว่าหรือว่ารู้เรื่องราวของน้องทุกคนจะแบบว่าเออเด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่าสงสารมากๆเลยแล้วบางคนแฟนคลับนะคะว่าโอ๊ยวันไหนที่น้องต้นข้าวไม่สบายอ่ะแฟนคลับก็เป็นห่วงอยากเป็นแทนประมาณเนี้ยทุกคนขาเนาะแต่ว่านั่นแหละเด็กทุกวันนี้นะคะมาไกลจริงๆสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาจากเด็กร้องเปิดหมวกตามตลาดนัดตอนนี้ค่ะไปใส่มาใส่แฟนคลับให้การตอบรับให้การมักให้การเบิงให้การชื่นชอบเออทุกคนค่ะแล้วเวทีแต่ละงานแฟนคลับก็แห่ไปดูแห่ให้กำลังใจเด็กคนนี้จนฐานแฟนคลับตอนนี้ค่ะแน่นมากๆเลยจริงๆทุกคนค่ะแล้วทีนี้นะคะมาดูคอมเมนต์บ้างหลังจากแฟนคลับบางท่านบางคนเนาะได้ฟังคลิปนี้ไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้อืม บางคนทุกคนคะบอกว่าโอ้โห เนี่ยผมได้รู้จักน้องต้นข้าวก็มาจากคลิปเก่าของท่านเลวัตนี่แหละครับดีใจที่ท่านเมตตาน้องอ่าชอบน้องมากร้องเพลงเพราะจริงๆเลยน้องต้นข้าวสุปรียาขอบคุณแทนย่านีและน้องต้นข้าวท่านเลวัตเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลยอ่าก็คลิปนี้อาจจะนานแล้วเนาะแต่ว่าแฟนคลับก็มารีรันให้เราได้เห็นกันใหม่ๆในทุกช่องทางในทุกแพลตฟอร์มเพราะว่าบุคคลดังหลายคนนะที่พูดถึงน้องต้นข้าวว่าเอออึ้งหรือว่าชอบใน ในน้ำเสียงของเด็กคนนี้ที่อายุเพียงแค่นี้แต่เขากลับทำให้อ่าลูกทุ่งไทยเนาะทำให้ลูกทุ่งไทยเนาะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องต้นข้าวบางคนบอกว่าโอ้โหหลังจากลูกทุ่งไทยซบเซาพอน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนำเพลงนี้เพลงนั้นมาร้องเพลงนั้นเพลงนี้กลับเป็นกระแสกับพุ่งกระฉูดอย่างเงี้ยถือว่าทำให้แฟนคลับที่เป็นคอลูกทุ่งนะคะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเด็กคนนี้น้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองค่ะทุกคนค่ะพูดยังไงก็พูดไม่หมดในเรื่องราวของเด็กคนนี้ก็มาไกลและก็เยอะแยะมีคนรักคนเมตตามากๆเลยนั่นเองค่ะผมติดตามตลอดดีเลยครับท่านอ่าช่วยกันสืบสานประเพณีไทยอ่าดูทุกวันเลยค่ะแฟนคลับบางคนนะคอมเมนต์อยากยาวมากๆเลยดีใจที่หลายๆคนนะคะได้ฟังได้เห็นความสามารถของน้องอ่า น้องน่ารักเลยน้องจบที่แชมป์หกสิบแปดสมัยค่ะอันนี้คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปเก่าเนาะตอนที่ช่วงที่น้องได้แชมป์ประมาณช่วงห้าสิบหรือเปล่าเนี่ยก็อ่าอยู่ที่คลิปเนาะว่าเราก็ได้มาเห็นนี้ก็รู้สึกว่าเออคลิปรีรันมาเรื่อยๆสำหรับแฟนคลับที่นำมาเผยแพร่ให้เราได้เห็นใหม่ๆก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเนาะเสียงดีมากน้องน่ารักมากร้องเพลงเพราะเป็นเด็กสู้ชีวิตมากๆเลยน่าสงสารอันนี้ดูน้องทุกคืนเลยค่ะเทปเก่าๆก็ดูหมดชอบดูน้องมากค่ะโอ้โหแฟนคลับนี้เยอะแยะมากมายค่ะสำหรับเด็กคนนี้อย่าลืมไปติดตามอย่าลืมไปให้กำลังใจเด็กคนนี้กันค่ะทุกคนค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียานักร้องเสียงที่ไพเราะลูกทุ่งกลิ่นลูกทุ่งนี่มาเต็มเลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ตามเพจหรือช่องเลยนะคะสำหรับมื้อนี้กลับไปก่อนค่ะ